เบิงตู้ฟักไข่ที่ห้องผลิตเองเราตัวนี้ตู้ฟักไข่ต้นแบบอันสุดไข่สุดยีงสุดทาอิดสุดตัวนี้อ,นอุณหภูมิกับความซุม่มอันนี้กับเมนเริ่มจอออกมาละเนี่ยจอเริ่มจอละตัวใดที่จอเขากจะเจาออกมาใส่ตู้เกิดเนาะ มาติดตามกันว่าจะได้ผลดีสําเร็ตอนนี้ที่เจาะเขาก็จะอออกมาเดี๋ยวสิภาพให้บรรจุกเกิดเลยเดี๋ยวเ,เอาตุกีไมาเจาะก่อนนะมาเจาะดีได้ผลดีเยอะใครบ่มีตกแตกตูนี เอาเข่าวันที่เสาเจ็ดผู้ดีกครบหนึ่งเดือนเนาะเดือนมันจะใส่เวลาฝากอยู่ประมาณสามสิบสองมือวันนี้ก็ได้มือสามสิบเอ็ดแบบ ในวันนี้มันเจาะเจาะละก็จะเกิดละ ความซูมออตโต้กลับใครออโต้เอ้อทีนี้มุกจอแล้วเขาจะเอามาขอตู้เกิดอันนี้ตู้เกิดเขาเป็นตูย้ยางเพื่อความทำความสะอาดง่ไงลน้นเพื่อทำมันปื้นเลยเอามาใส่ตู้เกิดเลย จะเลือกเอาหน่วยที่มันเจาะเจาะมาใส่ในตู้เกิดเลยนี่เป็นตู้เกิดของเขา เดี๋ยวอีกสองมือเขามาเบิ้งกันเด้อว่ามันจะออกได้หลายปันใดฝากติดตามเลยเด้อ